ถ้าเมื่อกี้อะคือแบบ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mameawaon นะครับกลับมาแล้วนะครับเหมียวอ้นคนเดิมนั่นเอง วันนี้เหมียวอ้นจะมา reaction ของวง Red Velvet นั่นเอง แต่ไม่ได้เป็นวงนะ ครั้งนี้จะเป็น unit ที่เขาเรียกว่าเป็น duet นั่นเอง คือมาเป็นคู่นั่นเองนะจ๊ะของ IRENE และก็ SEULGI นั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าคือบอกเลยว่า teaser ที่ปล่อยออกมาคือแบบ แซ่บมาก ใครได้ดู teaser แล้วบ้างเม้นมาเลย teaser ปล่อย teaser มาคือแบบ เป็นแนวแบบ monster ใช่ไหม monster แล้วมีการเต้นแบบยั่วยวนแบบนางเหมือนนางแมวอะไรเงี้ย คือแบบท่าเต้นเลิศมาก คือถ้าคนหุ่นแบบไม่เป๊ะแบบนั้นนะเต้นไม่ได้นะ เหมือนถ้าเหมียวอ้นเต้นก็คือติดพุง ติดพุง <laughs> บอกเลยนะคะ เพลงใหม่ที่เขาออกมาก็คือเพลง Monster นั่นเองเนาะ อยากรู้มากว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยไหมไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ทุกคนจะเปิดแล้วนะ จะเปิดแล้วนะคะ ไปดูกันเลย ขนลุก น่ากลัวมาก MV ดูเป็น monster แมงมุมปะ
특이야 평범치 않아 1, 2, 5, 2, 7.
แมงมุมหมอเรืออะไรอ่ะ คือถ้าเต้นดูมีความเป็นแมงมุมมาก
무시하게 내 심장은 지배해.
เฮจูเบนจูเบนกะ สวยมาก คือแบบ คือ inner ดูเลยแบบ คือว่าขนลุก ครูเป็นไฟมาก หน้าแต่งหน้าเหมือนกันมาก เนี่ยท่านี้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  ในท่านี้แหละ A little monster ถ้าเมื่อกี้อะคือแบบ คือแต่งหน้าแต่งลุคคือเหมือนแฝดเลย น่ากลัวว่ะ คือแบบ MV ดูแบบ มาสิ มาสิ อะไรอย่างเงี้ย inner ดีมาก คืออะไร MV หมายความว่ายังไงอ่ะ ใครรู้ว่าแบบ MV นี้หมายถึงยังไงคือแบบพิมพ์มาด้านล่างเลยนะคือเหมียวอ้นอยากรู้มาก คือดูท่าเต้นดีเหมือนแมงมุมอ่ะเหมือนแมงมุมเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ หุย ทุกคนท่าเมื่อกี้เห็นปะ ท่าเมื่อกี้แบบช็อกมากคือแบบ คือแบบลงมาด้านหลังแล้วก็แบบ Monster Monster ไป เลิศว่ะ ดูมีความเป็นนางพญามากเลยอ่ะ เบรกแดน เลิศว่ะ ชอบ อุ้ย เนี่ยดูดิเหมือนแมงมุมป้าเหมือนแมงมุมเหมือนแบบปีศาจแมงมุมหรืออะไรเงี้ย เห็นปะ จบแล้ว ลดค่ะลดค่ะลดค่ะไอรินลดค่ะ ลดค่ะ ปังค่ะลดมากเลยค่ะ6 ล้านวิวแล้วค่ะแป๊บเดียวค่ะลดค่ะ โอ้ย MV จบไปแล้วนะคะทุกคนคือแบบดีมากดีมากแต่ว่าคือแบบมันสื่อถึงแบบเป็น monster จริงๆ monster inner เอยอะไรเอยคือ monster จริงๆเลยนะดูไปดูมาเหมือนแมงมุมอ่ะเป็นปีศาจแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยหรือใครมองเป็นอย่างอื่นก็สามารถพิมพ์ได้นะเหมียวอ้นไม่รู้เหมียวอย่าว่าเหมียวอ้นกันนะคือเหมียวอ้นก็คิดว่าน่าจะเป็นแมงมุมอะไรเงี้ยโดยความคิดเห็นส่วนตัวเนาะแล้วก็ท่าเต้นคือแบบดีมากแล้ว inner costume makeup คือแบบแต่งแล้วอะเหมือนอะไรรู้ปะคือเหมือนแฝดมาก เหมือนแฝดกันเลยคือแบบขนลุกอะ ดีจริงๆ MV เนี้ยใครชอบกดไลค์ใครชอบกดแชร์ใครชอบกดเม้นต์ค่ะ เหมียวอ้นชอบมาก ถ้าเต้นนั้นนะคือถ้าตัวเองผอมมาฉันบอกเลยฉัน cover แล้วเพลงนี้คือแบบตืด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  <laughs> บางทีจริงแบบพูดอะไรก็แบบขำตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะเพลง Monster ของ IRENE แล้วก็ SEULGI นะจ๊ะจาก Red Velvet เนาะเป็น duet นะจ๊ะ สำหรับวันนี้เหมียวอ้นก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมียวอ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย